างบ้านบอกว่าทำไมชีอะห์กลุ่มชีอะห์จึงไม่ชอบท่านหญิงอาอิชะห์ซึ่งเป็นภรรยาของท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับ
คือไม่ใช่กลุ่มชีอะห์กลุ่มเดียวหรอกอาจารย์อามัด
ครับ
เดี๋ยวเวลาเราพูดถึงชีอะห์เนี่ยเราวงเล็บหน่อยเถอะ
ครับ
เพราะว่าชีอะห์เนี่ยมันมีหลายแก๊งเหลือเกิน นะมีหลายมีแตกออกเป็นหลายแก๊งหลายก๊กหลายคณะหลายโอ้โหเยอะแยะ อย่างกลุ่มชีอะห์ที่เขาไม่ได้ด่าไอชะห์ก็มี
ครับ
เขาไม่ได้ประนามอบูบักรอุมัรอุสมานก็มี
แต่เขาแค่สนับสนุนท่านอาลีอย่างเดียว
ใช่เขาสนับสนุนท่านอาลีว่าท่านอาลีสมควรเหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งคอลีฟะห์ต่อจากนบีแต่ท่านอบูบักรมาก่อนเขาก็รับเขาก็ไม่ได้ด่าอุมัรมาก่อนอุสมานเขาก็ไม่ได้ด่าประนาม
ครับ แต่เขาก็ไม่สนับสนุนหมายถึงว่าเขาไม่หนุนถ้าเวลาอาลีมาเขาสนับสนุนเลย
เขาวางเฉยหรือเขาไม่ด่าประนามหรือเขาก็ไม่ได้ด่าประนามท่านหญิงไอชาไม่ได้ด่าประนามท่านหญิงฮับซอปรากฏว่าชีอะห์กลุ่มนี้ไม่ได้มีในบ้านในเมืองเราผมไม่เคยเจอเลยถ้าว่าสุรยีเจอนะ
วางเฉย
จูงมือมาหาผมทีสิ ผมจะได้รู้ว่าโอ้ยังมีอยู่คนหนึ่งแหละเป็นชีอะห์ที่ไม่ด่าอบูบักรอุมัร
อุสมาน
อุสมานท่านหญิงไอชาบรรดาซอฮาบะห์คนอื่นๆเพราะว่ากลุ่มชีอะห์อย่างนี้คือกลุ่มไซดียะห์
อบูฮุรอยเราะห์ ครับ
กลุ่มไซดียะห์เนี่ยในปัจจุบันก็มีที่เยเมน
ครับ
ที่ยามัน
ครับ
อ้าวแล้วชีอะห์ในบ้านในเมืองเราล่ะ ชีอะห์ในบ้านในเมืองเราที่เพ่นพล่าน แล้วก็แพร่ความคิดอยู่ทุกวันนี้ก็คือกลุ่มชีอะห์อิหม่าม12 หรือที่เรียกว่าชีอะห์อิมามียะห์อิสนาอาชริยะห์ชีอะห์ที่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องอิหม่าม12ชีอะห์กลุ่มเนี่ย
ครับ
ด่าอบูบักร
คอลิฟะห์นะครับ
ด่าอบูบักรแต่ว่าถ้าไปไม่ได้ด่าไม่ได้ด่า คือคนพวกนี้จะปากจะพูดอะไรก็ด่า นะแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นข้อยืนยันก็คือในตำรับตำราของเขาเนี่ย
ครับ
อบูบักรด่าอบูบักรด่าอุมัรด่าอุสมานด่าท่านหญิงไอชาด่าท่านหญิงฮัฟซอ ด่าประนามซอฮาบะห์คนอื่นเพราะงั้นผมถึงบอกว่าเวลาที่จะพูดถึงกลุ่มชีอะห์ วงเล็บ คือหมายถึงกลุ่มชีอะห์อิหม่าม12ที่กำลังเพ่นพ่านอยู่ในบ้านเราและชีอะห์กลุ่มนี้แหละอาจารย์อามัดที่ มีพิธีกรรมตักบีร การ กรีดหัว ฟันหัวแล้วก็ฟาดตัวตีอกชกหัว
ก็อย่างวันนี้ที่ผมนำไอ้คลิปวิดีโอพวกกลุ่มชีอะห์อิหม่าม12ลุยไฟ
เอามาออกให้ดูไหม
ให้ดูลุยไฟเลยแล้วก็ลับไบกะยาฮูเซนลับไบกะยาฮูเซนด้วย
อะไร
มันคืออะไรลับไบกะยาฮูเซน
เวลาที่เราไปทำฮัจญ์ ลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย
มาลับไบ ลับไบกะลาชะรีกะละอะไรเนี่ย
ลับบัยกะลาชะรีกะละกะลับบัยกอินนัลฮัมดะวันนิอ์มะตะละกะวัลมุลลาชะรีกะละคำว่าลับบัยกะแปลว่า
ครับ
ข้าน้อมรับตอบรับคำบัญชาของท่านแล้ว
หมายถึงอัลลอฮ์ที่เราไปทำฮัจญ์ไงนะ
หมายถึงอัลลอฮ์เวลาไปทำลับบัยกัลลอฮุมมะลับบัย
โอ้
ข้าน้อมรับตอบรับคำบัญชาของท่านแล้วของพระองค์อัลลอฮ์แล้ว ประกาศตนแต่นี้เราเปลี่ยนนะเป็นลับบัยกัน
ครับ ลับไบกะยาฮุเซนลับไบกะยาฮุเซนแล้วก็ลุยผมไม่แต่ทานไม่เขี่ยออกข้างๆแม่ผมถึงบอกว่าเอาให้มันจังเลยนี่ไฟให้มันท่วมแค่เอวเนี่ยนะนี่ก็ไม่ต้องไปแค่กล้องแล้วแค่นี่กันแค่นี้นะแค่เมตรเดียวพอแต่ไฟให้ท่วมไว้นะแล้วเดินไปฮะช้าๆดิกรุลลอฮ์ก็ไป
มั นแปลกอะไร
ดิกรุลลอฮ์ก็ไว้
มันแปลกอะไรอาจารย์อะหมัดที่เขาจะบอกว่าลับไบกะยาฮุเซนทำไมเขาสามารถที่จะพูดได้แทนที่จะบอกว่าลับไบกัลลอฮ์กับลับไบกะยาฮุเซนทำไมเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเวลาเขาเดือดเนื้อร้อนใจมีทุกข์มีโศกอะไรเนี่ยเขาไม่ได้วิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ ฮุเซนมาดัต อาลีมาดัต ฮุเซนช่วยด้วยอาลีช่วยด้วย พวกตาริกัตก็อายอช่วยด้วย เวลาเราฟังผ่านๆนึกว่าเขาบอกว่าอัลลอฮ์ช่วยด้วยไม่ใช่ ที่คอเนี่ยรูปครูเขาคว้ารูปครูได้อายอช่วยด้วยอะไร
รูป
คือ คนกลุ่มเนี่ยหนีอัลลอฮ์ละทิ้งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแทนที่จะวิงวอนขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
เพราะงั้น คนกลุ่มที่เราพูดถึงชีอะห์ที่พูดถึงเนี่ยชีอะห์อิหม่าม12นะเพราะงั้นที่ถามว่า
ทำไมถึงเกลียดท่านหญิงไอชะ
ทำไมชีอะห์ถึงเกลียดท่านหญิงไอชะห์ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ชีอะห์ทุกกลุ่มอะชีอะห์กลุ่มไซดียะห์เขาไม่ได้ด่าไอชะห์เขาไม่ได้ด่าท่านหญิงฮับซอไม่ได้ด่า
ครับ
อบูบักรอุมัรหรือบรรดาซอฮาบะห์ไม่ได้กล่าวหาซอฮาบะห์คนอื่นๆว่านบีตายไปแล้วซอฮาบะห์ตกมุรตัด ทั้งหมดเหลืออยู่ 4-5 คนไม่ใช่นอกจากกลุ่มชีอะห์อิหม่าม12ที่เพ่นพ่านอยู่ในบ้านเรา
ครับ
แต่นี้ถามว่าเอ้าทำไมเขาถึงเกลียด ถ้าเราไปย้อนดูตั้งแต่ในยุคของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย
ครับ
ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ที่แฝงตัวเป็นซอฮาบะห์แต่ไม่ใช่ซอฮาบะห์นะ แฝงตัวเป็นซอฮาบะห์แล้วได้กระทำการอย่างนี้มาก่อนแล้ว ก็คือ หลังจากที่ท่านนบีอพยพมาอยู่ที่นครมะดีนะห์
ครับ
นบีอพยพออกจากนครมักกะเนี่ยด้วยเพราะอะไรพวกกุฟาร์มุชริกีน
มันไล่ล่า
ลอบทำร้ายปิดล้อมจนกระทั่งซอฮาบะห์ของนบีตายกันไปเป็นเบืออาอยู่ไม่ได้อัลลอฮ์บัญชาให้อพยพจากมักกะห์มาที่มะดีนะห์
ครับ
มะดีนะห์ในช่วงนั้นน่ะชื่อนครยัสริบ ยังไม่ได้เรียกว่านครมะดีนะห์ชื่อนครยัสริบตอนนี้ที่นครยัสริบเนี่ยรอบเลยเนี่ยเป็นฐานที่มั่นของยิวหลายตระกูล
ครับ
ยิวหลายตระกูลนะบานีกอยนูเกาะบานีมุสตาลิกบานีนาดีรบานีกูไรดอบานี เยอะ เป็นฐานที่มั่นของยิวหลายตระกูลซึ่งยิวเหล่านี้หลายตระกูลเนี่ยมีอับดุลลอฮ์อิบนิอุบัยอิบนิสโลนเนี่ยเป็นแกนนำเป็นหัวหอกแต่หลังจากที่นบีอพยพมาที่นี่แล้วเนี่ยชื่อนครยัสริบที่เคยเรียกกันยัสริบยัสริบถูกเปลี่ยนไปเรียกว่ามาดีนะตุรรอซูลนครแห่งท่านรอซูล ก็เรียกกันไปเรียกกันมาก็เหลือมะดีนะห์อย่างเดียว และบรรดาผู้คนนั้นต่างหลั่งไหลมาศรัทธาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำให้อับดุลลอฮ์อิบนิอุบัยอิบนิซาโลนซึ่งเคยเป็นใหญ่มีบารมียิวคนนี้ที่เคยเป็นใหญ่มีบารมีเนี่ยลด บารมีลง แล้วทำยังไงจะต้านบรรดาผู้คนไม่ให้ไปศรัทธาต่อนบีมุฮัมมัดก็ไม่สามารถกระทำการได้ เพราะฉะนั้น ในอับดุลลอฮ์อิบนิอุบัยอิบนิซาโลนและพวกเนี่ยก็เลย อะไรล่ะ แสดงตน เป็นมุสลิม
อืม
พอก็แสดงตนเป็นมุสลิมพอเจอนบีก็บอกเราศรัทธาต่อนบี
อืม
อันนี้เป็น อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแฉพฤติกรรมของคนกลุ่มเนี่ยนะ ไว้ในซูเราะห์อัลมุนาฟิกูนน่ะ
อืม
อิซาจาอะกัลมุนาฟิกูนกาลูนัชฮะดุอินนะกะละรอซูลุลลอฮ์อัลลอฮ์บอกเมื่อบรรดาพวกมุนาฟิก พวกตีสองหน้าก็คือ ในขณะที่ปากบอกว่าเป็นมุสลิมแต่พฤติกรรมไม่ใช่ใจไม่ศรัทธา พฤติกรรมไม่ใช่ใจไม่ศรัทธาเพราะว่าพอใจไม่ศรัทธาอยู่ต่อหน้ามุสลิมเป็นมุสลิมเราเหมือนกันเราพี่น้องกัน
ครับ
แต่เวลาอยู่ลับหลัง เวลาอยู่ลับหลังทำไมใส่ร้ายกล่าวหาพยายามทุกวิถีทางที่จะทำลายอิสลามพยายามที่จะทำลายท่านนบีมุฮัมมัดและครอบครัว
ครับ
คนพวกนี้เรียกมูนาฟิกีน
อืม
มูนาฟิกีนนบีบอกว่าอินนะชัรรันนาซิมนุษย์ที่เลวที่สุดนะก็คือซุลวะจฮัยนีพวกสองหน้า ก็คือยะตีฮาอุลาอิบิวัจฮินพอมาอยู่กับคนกลุ่มนี้เอาหน้านี้มา พอมาอยู่กับมุสลิมเอาหน้ามุสลิมไปวะยะตีฮาอุลาอิบิวัจฮินพอไปอยู่กับกาเฟรเอาหน้ากาเฟรไปแปลว่าเขาแสดงตนเป็นมุสลิมต่อหน้ามุสลิมเป็นกาเฟรในสังคมของคนที่เป็นกาเฟรแต่ถามว่าจริงๆแล้วคนพันนี้เป็นมุสลิมไหมไม่ได้เป็นมุสลิม
อืม
ถึงขนาดว่าคนกลุ่มนี้ถ้าตายลงไปเนี่ยอัลลอฮ์สั่งห้ามละหมาด ในซูเราะห์ อัตเตาบะห์อายะห์ที่
ครับ
84ที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลาตุศ็อลลิอะลาอะฮะดิมมินฮุมมาตะอะบะดัน อย่าได้ละหมาดให้คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเขาที่ตายเป็นอันขาด วะลาตะกุมอะลากอบรีอย่าไปยืนบนหลุมศพขอดุอาให้แก่พวกเขาเป็นอันขาดบิอันนะฮุมกะฟารูจริงๆแล้วเขาปฏิเสธแม้ว่าเขาจะแสดงตนเป็นมุสลิมต่อหน้ามุสลิมแต่พฤติกรรมของเขาไม่ใช่ เอาหัวใจเราไม่รู้หัวใจเรามอบให้อัลลอฮ์แต่พฤติกรรมของเขาไม่ใช่เพราะบ่อนทำลาย ถามว่าทำลายอะไร ลงทุนถึงขนาดสร้างมัสยิดขึ้นมาแล้วเชิญนบีไปละหมาดเพื่อที่จะปิดประตูตีแมวรอบฆ่านบีมุฮัมมัด สร้างมัสยิดขึ้นมาฝั่งตรงข้ามมัสยิดกูบา
อืม
ตอนนี้เชิญนบีไปละหมาดในมัสยิดของพวกเราหน่อยเถอะ
ครับ
แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮีให้นบีรู้เรื่องว่าคนพวกเนี้ยที่สร้างมัสยิดขึ้นมาเนี่ยไม่ได้มีพื้นฐานจากการศรัทธาแต่สร้างมัสยิดขึ้นมาเพื่อที่จะเป็นฐานที่มั่นของการทำลายล้างอิสลามที่เชิญนบีเข้าไป ต้องการที่จะลอบฆ่าท่านนบีเพราะงั้นอัลลอฮ์ลงวะฮีให้นบีรู้เรื่องแล้วบอกกับนบีลาตะกุมฟีฮิอะบะดันเจ้าอย่าได้ไปยืนละหมาดในมัสยิดหลังนี้เด็ดขาดและอัลลอฮ์เรียกชื่อมัสยิดหลังนี้ว่ามัสยิดดิรอรัน วัลลซีนัตตะคซูมัสยิดันดิรอรันบรรดาผู้ที่สร้างมัสยิดขึ้นมามันเป็นมัสยิดดิรอร มัสยิดที่เป็นภัยเป็นอันตรายแล้วสั่งห้ามนบีอย่าไปยืนละหมาดในมัสยิดหลังนี้เป็นอันขาดพอนบีรู้เรื่องสั่งบรรดาซอฮาบะห์ไปทุบมัสยิดหลังนี้ทิ้ง
อืม
ถามว่าความพยายามของคนกลุ่มนี้ที่จะทำลายนบีทำลายครอบครัวนบีทำลายอิสลามยังมีอยู่ไหม
อืม
ก็ยังมีอยู่
อืม
ในอดีตอาจารย์อามัดมีผู้ศรัทธาต่อนบี
ครับ
มีผู้ปฏิเสธต่อนบีแล้วก็มีคนที่แสดง
ครับ
ตีสองหน้าบ่อนทำลายนบีในอดีตนะมีถามว่าในปัจจุบันหมดไปหรือยัง
อืม ยังมี
ในปัจจุบันถามว่ามีคนที่ศรัทธาต่อนบีมุฮัมมัดไหม
มี
มีคนที่ปฏิเสธนบีมุฮัมมัดไหม
มี
มีคนที่แสดงตนสองหน้าไหม
ยังมีอยู่เยอะเลย
เราเหมือนกันเราพี่น้องกันเบื้องหลังดึงมุสลิมออกจากอิสลาม
อืม อืม
ในอดีตมีมุนาฟิกีนเนี่ยที่อัลลอฮ์เอาพฤติกรรมเนี่ยมาแฉในอัลกุรอานเยอะแยะ เยอะแยะและหนึ่งในนั้นก็คือเนี่ยกล่าวหาใส่ร้ายท่านหญิงไอชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา
อืม
ทำไมอ่ะกล่าวหาใส่ร้ายท่านหญิงไอชะฮ์คบชู้สู่ชายท่านหญิงไอชะฮ์เลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้ แล้วนบีทำไงอ่ะ ภรรยาของท่าน แล้วนอนอยู่ข้างๆนบีอ่ะ เขาด่าภรรยานบีเนี่ยกระเทือนไหมอ้าวอาจารย์อามัดเนี่ยรักเมียไหมล่ะ ไม่ได้ด่าอาจารย์อามัดด่าเมียอาจารย์อามัดถามว่าอาจารย์อามัดอยู่ไหวไหมอยู่จุไหม
อืม
ก็ด่าเมีย
อืมครับ
เช้าเย็นด่าเมียอย่างนั้นอย่างนี้เป็นคนทั่วไปก็ย่อมมีความรู้สึกนบีเองก็ไม่ คนพวกนี้กล่าวหาท่านหญิงไอชะ
อืม
มีชู้คบชู้สู่ชายเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงอัลกุรอานลงมาเนี่ยเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของท่านหญิงไอชะ อย่างในซูเราะห์อันนูรอายะที่ ประมาณ20เศษๆประมาณ23 24ในซูเราะห์อันนูรพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอินนัลลซีนะยัรมูนัลมุฮซอนาติลฆอฟิลาติลมุมินาต บรรดาผู้ซึ่งที่เขาได้ใส่ร้ายกล่าวหาใส่ร้าย หญิงผู้ศรัทธาที่บริสุทธิ์
อืม
อายะนี้ถูกประทานลงมากรณีที่ท่านหญิงไอชะห์ถูกกล่าวหาใส่ร้ายว่า คบชู้สู่ชายแต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาลงอัลกุรอานลงมาเนี่ยเพื่อจะยืนยันความบริสุทธิ์ของท่านหญิงไอชะห์แล้วก็บอกว่าบรรดาผู้ซึ่งที่ได้กล่าวหาใส่ร้ายหญิงบริสุทธิ์ มุฮซอนาติลกอฟิลาติลมุมินาตหญิงบริสุทธิ์ที่เป็นมุมินอัลลอฮ์บอกคนที่กระทำการเหล่านี้บรรดาบุคคลที่กระทำการเหล่านี้ลุอินูฟิดดุนยาวัลอาคิเราะห์เขาถูกสาปแช่งทั้งดุนยาและอาคิเราะห์
อืม
วะละฮุมอาซาบุนอาซีม และคนพวกนี้จะได้รับการลงโทษการทรมานอัน
ใหญ่หลวง
ใหญ่หลวง
ครับ
ถามว่าพฤติกรรมอย่างนี้มีไหม มีตั้งแต่อดีต
ครับ
เป็นพฤติกรรมของเหล่ามุนาฟิกีนที่คนพวกนี้เวลาตายแล้วอัลลอฮ์ห้ามละหมาดแล้วถามว่าแล้วพฤติกรรมอย่างนี้ยังมีอยู่ในปัจจุบันไหม
ครับมีสิ
มีไหม
มี
มีแล้วใครเป็นคนทำพฤติกรรมเหล่านี้
ก็ชีอะห์
เพราะงั้นผมถึงบอกว่า
อืม
มุนาฟิกีนในอดีตก็คือ ชีอะห์อิหม่าม12ในปัจจุบันนี่แหละ
อืมอืม
ที่พยายามจะดึงมุสลิมออกจากอิสลามพอเจอเราเหมือนกันเราพี่น้องกัน
ครับ ครับ
ใช่ไหมล่ะอิซาละกุลลาซีนะอามานูกอลูอามันนาไปอยู่กับคนอีหม่านบอกเราอีหม่านเราเหมือนกันอิซาคาลาอิลาชยาตีนิฮิมพอไปอยู่กับอีกซีกหนึ่งอินนามะอากุมอินนามานะนุมุสตาซิอูนไปสอดแนมไปเยาะเย้ยไปถากถาง
ครับ อืม
เพราะงั้นคนน่ะคือคนอดีตน่ะเป็นคนใช่ไหมแล้วถามว่าปัจจุบันน่ะคนมันเปลี่ยนพฤติกรรมหรือยัง
ครับ
ผู้ศรัทธาในอดีตมีผู้ศรัทธาในปัจจุบันมี
ครับ
กาเฟรในอดีตมีกาเฟรในปัจจุบันมีมุนาฟิกีนในอดีตมีมุนาฟิกีนในปัจจุบัน
อืม
ก็ยังมีเหมือนเดิมเพราะงั้นวันนี้เราศึกษาจากอัลกุรอาน
ครับ อืม
เรื่องของการกล่าวหาใส่ร้ายประนามท่านหญิงไอชะห์เป็นพฤติกรรมของมุนาฟิกีนในอดีตและเป็นพฤติกรรมของกลุ่มชีอะห์อิหม่าม12ในปัจจุบันแต่ถามว่าแล้วถ้าเป็นผู้ศรัทธาล่ะ
อืม อืมอืม
ถ้าเป็นผู้ศรัทธาแล้วทำไงอัลวาญูฮูอุมมะฮาตุฮุม บรรดาภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอยู่ในสถานะมารดาของบรรดาผู้ศรัทธา
อืม
อาจารย์อะหมัด
ครับ
อย่างพวกเราเนี่ยมีแม่เนี่ย
ครับ
ถามว่าเราเองเนี่ยสามารถที่จะด่าแม่ของตัวเองได้ไหม
ครับ อ๋อมันจะไปด่าได้ยังไงล่ะ
เพราะงั้นการด่าท่านหญิงไอชาเนี่ยก็คือทำ เหมือนกับด่าแม่ของตัวเองอะไรเพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายกสถานะ ของภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้เหมือนกับ อะไร บรรดาแม่ของพวกเขา เวลาเราพูดจาอย่างนี้อาจารย์อามัดกลุ่มชีอะห์อิหม่าม12จะต้องออกมา ปฏิเสธพลวันไม่จริงไม่ใช่แม้ว่าปากจะปฏิเสธว่าไม่จริงไม่ใช่แต่พฤติกรรมมันยังมีอยู่
อืม
ถ้าพี่น้องได้ท่องไปตามเว็บไซต์ต่างๆจะเห็นว่าคนพวกนี้ถ้ามีโอกาสเนี่ยเขาจะไม่ละเลยที่จะกล่าวหาใส่ร้ายปรักปรำ
ได้บุญนะอาจารย์การกล่าวหาอย่างนั้นชีอะห์บอกได้บุญ
บอกเขามีหลักตะกียะห์
ครับเขาได้บุญด้วยครับ เอาละอาจารย์ครับ
แล้วก็เรื่องของชีอะห์เนี่ยผม ไม่รู้จะว่าอย่างไง เพราะว่าถ้าพี่น้องได้ท่องเว็บไซต์ดูในเว็บของมรดกก็ได้
ครับ
หรือเว็บของผมก็ได้เพราะว่า หลอกกันไม่รู้กี่รอบแล้วนะหลอกผมไม่รู้กี่รอบจนกระทั่ง คือก่อนหน้านี้เวลาเราพูดคุยกับคนพวกนี้เราพูดอย่างหนึ่งเวลาเขาเอาไปบอกกับชาวบ้านเนี่ยเขาบอกอีกอย่างหนึ่งทำให้เราเสื่อมเสีย
ครับ
พอหลังจากนั้นมาเนี่ยนัดเจรจาอะไรต่ออะไรมาเนี่ยผมอัดเทปไว้ด้วยแล้วก็เอาขึ้นไว้หน้าเว็บขั้นตอนเจรจาว่าหลอกกันมากี่ครั้งกี่ครั้งกี่ครั้งใครพูดอะไรต่ออะไรเนี่ยเอาไปฟังดู
ครับ
แล้วจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย บิดเบือนข้อตกลงปฏิเสธที่จะไม่ยอมสนทนาวิชาการร่วมกับผม ปฏิเสธโดยการกล่าวหาใส่ร้ายอีกนะ ผมก็เลยบอกถ้าอย่างนั้น อุลามะของชีอะห์ที่เคยประกาศยืนยันจะสนทนากับผมเนี่ยมามุบาฮะละห์ ผมท้ามุบาฮะละห์ทางเว็บอะ มามุบาฮะละห์ก็คือสาบานให้ ชิบหายวายป่วงกันไปข้างหนึ่งถ้าใครเป็นคนเท็จก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็เงียบไปเพราะงั้นถ้ากลุ่มชีอะห์อิหม่าม12เนี่ย ต้องการให้นักวิชาการของชีอะห์ได้สนทนาร่วมกับผมเนี่ยบอกว่า ให้ไปมุบาฮะละห์ซะก่อนพิสูจน์ความจริงความเท็จกันซะก่อนแล้วค่อยมาว่ากันจะคุยเรื่องอะไรค่อยมาว่ากันเพราะทำพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ได้
ค่อยมาว่ากัน